ผิวสวยเนียนใสอ่อนวัยได้ด้วยจุลินทรีย์ วันนี้นะคะเกดเอาหัวข้อฮิตมาแบ่งปันกัน เนื่องจากว่าตอนนี้ใครๆก็สนใจเรื่องของโปรไบโอติก จุลินทรีย์มันดียังไง วันนี้เกดจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ จุลินทรีย์โปรไบโอติกก็คือตัวที่จะเข้าไปปรับสมดุลลำไส้ของเราค่ะ พอลำไส้เราดีสุขภาพโดยรวมเราก็ดีด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือเขาส่งผลเรื่องของผิวพรรณด้วย เป็นการสวยจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ เพราะผิวของเราก็มีจุลินทรีย์เช่นกัน จุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวหนังของเราเนี่ยเขาเรียกว่าไมโครไบโอมค่ะ จะทำหน้าที่ควบคุมเรื่องของการอักเสบนะคะ แล้วก็เป็นเกราะคุ้มกันให้กับผิวหนังเรา ถ้าเกิดไมโครไบโอมของใครเนี่ยเยอะก็แสดงว่าผิวเราจะมีสุขภาพดีอ่อนกว่าวัย แต่ถ้าใครมีน้อยไม่ดีนะคะ จุลินทรีย์บนใบหน้าไม่ดี ก็จะผิวอ่อนแอ เป็นสิวง่าย ผิวอักเสบง่าย รวมไปถึงความแก่ก็มาเยือนด้วย ทีนี้ปัจจัยที่ส่งผลทำให้ไมโครไบโอม จุลินทรีย์บนผิวหนังของเราเยอะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอายุค่ะ อายุมากขึ้น ไมโครไบโอมก็น้อยลง รวมไปถึงพฤติกรรมการกินอาหารของเรา และก็ pH นะคะ ค่า pH ที่ผิวหนังของเราก็เกี่ยวด้วย ความเครียดก็เกี่ยวด้วยค่ะ ทีนี้เราจะมาเล่าว่าวิธีการเพิ่มไมโครไบโอมมีนะคะ ด้วยการกินอาหารที่มีโปรไบโอติก ในที่นี้เกดก็จะเล่าสั้นๆว่าจะมีพวกประเภทโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตก็มีหลายสายพันธุ์ ควรจะกินหลากหลายยี่ห้อเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้หลากหลายสายพันธุ์เนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายของเรานะคะ 2 ก็คือกิมจิค่ะ ก็คือเป็นตัวหมักนั่นเอง สังเกตดูแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นพวกประเภทหมักๆทั้งนั้น 3 นัตโตะนะคะ 4 ก็คือซุปมิโซะแล้วทีนี้ 5 ข้อดีของการกินโปรไบโอติกต่อผิวของเรามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยค่ะ เขาจะช่วยลดอาการอักเสบของผิว ไม่ว่าใครเนี่ยที่หาสาเหตุไม่เจอเป็นสิวเป็นกลาก เป็นสะเก็ดเงินนะคะ หรือว่ามีอาการอักเสบที่ผิวหนัง ลองดูว่าลองมาแก้ที่ลำไส้ของเรา จุลินทรีย์ในลำไส้เราสมดุล ผิวเราก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ 2 ค่ะ ช่วยลดริ้วรอย แล้วก็เพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวได้ การที่คอลลาเจนมันหาย อันเนี้ยเราก็จะต้องเติมอย่างที่บอกว่าไมโครไบโอมพอมันหายไปน้อยลงไปนะคะ ผิวเราก็จะดูแก่ก่อนวัย ขาดคอลลาเจน ซึ่งอาหารที่มีโปรไบโอติกหลากหลายชนิดก็คือบางชนิดเนี่ยมันมีบางสายพันธุ์ช่วยเพิ่มคอลลาเจนได้ ช่วยเพิ่มความกระชับของผิวได้ ลดริ้วรอยร่องลึกต่างๆได้ ลองหามาทานดูค่ะ 3 นะคะ ช่วยลดเรื่องของความเรื่องของสิวทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น ปัญหาของสิว สิวอักเสบอยู่เรื่อยๆเนี่ย เพราะว่าผิวไม่แข็งแรงหรือเปล่า ผิวมีอาการอุดตัน สิ่งสกปรกเข้าไปง่าย ก็ลองดูมากินโปรไบโอติกก็จะช่วยได้ค่ะ ทรีย์นะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ให้ผิวเราเนี่ยไม่ขาดน้ำ ผิวที่ไม่ดี พอจุลินทรีย์เราไม่ดีปุ๊บ ผิวเราจะขาดน้ำ ความชุ่มชื้นหายไป สิ่งที่เจอนะคะ ผิวแห้งทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า หรือบางทีเนี่ยผิวของเราที่แห้งมากๆ ผิวชั้นในจะฉลาดมากๆ ผลิตไขมันส่วนเกินออกมาเยอะ จนกระทั่งเป็นเยิ้มเลย ไขมันอุดตันที่หน้าผิวหนังของเรา กลายเป็นสิวอุดตัน สิ่งนี้เกิดจากความไม่สมดุลของผิวเรานะคะ สร้างเกราะคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นได้ด้วยการกินโปรไบโอติกค่ะ และสุดท้ายผิวของเราจะดีขึ้นได้ด้วยการกินโปรไบโอติกเนี่ยเขาจะไปช่วยเรื่องซ่อมแซมผิว และก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยลดอาการรบกวนจากสิ่งเร้า อย่างเช่นอะไรบ้าง ผิวแดง ผิวเห่อง่าย ระคายเคืองง่าย เวลาที่ไปเจอแดด เวลาเจออากาศเย็น อากาศแห้งๆ คันๆคันๆ หน้าแดงแสบแดงได้ง่าย อาการเหล่านี้แสดงว่าผิวเราไม่แข็งแรงค่ะ ลองกินโปรไบโอติกเสริมดูนะคะ อย่างที่บอกว่าก็มีหลากหลายอย่างโยเกิร์ตเองก็มีหลายยี่ห้อ ลองสลับกินหลายยี่ห้อเนี่ยก็จะช่วยได้ แต่เน้นย้ำห้ามใส่น้ำตาล ต้องเป็นตัวที่จืดๆ ไม่มีน้ำตาลนะคะ เพราะน้ำตาลไม่เป็นผลดีต่อผิวเราค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ สำหรับใครที่หาวิธีดูแลเรื่องของผิวพรรณ ฝ้ากระจุดด่างดำ เกดแนะนำชุดดูแลฝ้าจากKETHYที่เกดใช้เองด้วยวัย 48 นะคะ ดูแลด้วยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิว กักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ภายในเราดีละ ภายนอกต้องบำรุงด้วยนะคะ จะได้สวยใสอย่างปลอดภัยค่ะ ร่วมกับการทาครีมกัน